สายไหนบ้างที่ถือว่ายังมีโอกาสในการสร้างคอนเทนต์นอกจากสาย edutainment คือคุณก็ต้องสอดแทรกความบันเทิงเข้าไป สอดแทรกความสนุกความแบบเดี่ยวไมโครโฟนอย่างเงี้ยเข้าไปถูกไหม edutainment จริง ๆ แล้วอีกสายหนึ่ง ถ้าคุณเลี้ยงหมาแมวกรุณาทำอันนี้ชอบมากลูกสาวลูกชาย เพราะอะไรสายสัตว์เลี้ยงนะคะ Pet Parents ละสายสัตว์เลี้ยงน่าทำแล้วก็มี affiliate สัตว์เลี้ยงเยอะมาก ขายเขาเรียกอะไรอะ่ะเป็นนายหน้าขายของสัตว์เลี้ยงอะ่ะถ้าคุณมีช่องหมา ถ้าคุณมีลูกสาวลูกชายเป็นหมาแมวเนี่ยคุณก็เริ่มปั้นตัวตนเขาละ ถ้าคุณไม่อยากออกกล้องเองคุณก็ไปปั้นน้องหมาน้องแมวคุณ แล้วก็ถ่าย activity ของเขา ถ่ายความน่ารักของเขา ถ่ายความสนุกความฉลาดของเขา หรือคุณเคยเห็นไหมมีหมาอยู่ตัวหนึ่งร้องเพลงได้อย่างเงี้ย คือคุณก็ไปจับมันจะต้องมีทุกตัวเขาจะมี character ของเขา คุณก็ไปจับอะไรพวกเนี้ยแล้วคุณก็โบให้มันสนุก แล้วก็เน้นความสนุกของลูกสาวลูกชายคุณไป แล้วก็สอดแทรกเกล็ดความรู้ คือยังไงก็ตามแล้วเนี่ย pet parents ก็ยังจะต้องมี entertainment อยู่ดี คือนอกจากให้ความบันเทิงความน่ารักแล้วเนี่ย คุณก็สอดแทรกไป อ้าว ถ้าอุนจิของน้องเป็นสีนี้เพราะอะไรลำไส้อักเสบหรือเปล่า แปรงฟันต้องแปรงกี่ครั้งต่อวัน เอาผลัดขนกี่ปีครั้งเออครั้งละกี่ปี อาบน้ำสระผมต้องเป็นยังไงอันเนี้ยคุณแล้วคุณก็เริ่มแบบ feed ถ้าจะหารายได้คุณก็ต้องขายของอะขายของใน TikTok ทำ affiliate ขายแชมพู มันก็จะมีสินค้า มี TikTok Shop สำหรับเอ่อ creator กับ TikTok Shop สำหรับคนขายด้วย อันนี้แทรกเข้าไป ถ้าคุณมีช่องอยู่แล้ว แล้วคุณอยากจะไปขายของ คุณก็ต้องไปสมัครอะไรนะ TikTok Creator ก่อน แล้วมันก็จะมีเรื่องของผู้ขายอะไรอะแล้วคุณก็ไป add สินค้าเข้ามาขายได้